เปิดดวงราศีพฤษภนะครับในเดือนธันวาคม 2567 นี้นะครับ คลิปนี้ท่านสามารถรับชมได้ทั้งผู้ที่มีราศีพฤษภนะครับหรือผู้ที่มีลัคนากำเนิดอยู่ที่ราศีพฤษภด้วยนะครับ ในเดือนธันวาคมถือว่าเป็นเดือนส่งท้ายปีของปี 67 นะครับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงนะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีไหมก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีนะครับจริงๆก็เริ่มที่จะมีเค้าลางนะครับ มีวิแววนะครับที่ดีเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 67 แล้วนะครับเนื่องด้วยดาวประจำตัวเนี่ยนะครับสถิตในภพสุภะนะครับซึ่งแปลว่าความก้าวหน้าเนะและความเขาเรียกว่าความสำเร็จนะครับ แต่คราวนี้มันเป็นความก้าวหน้าหรือความสำเร็จที่อาจจะต้องรอคอยหรือมีความเครียดความกดดันเข้ามานะครับเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปสัมพันธ์กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความเครียด <laughs> ดาวแห่งความเครียดความทุกข์นะครับแล้วก็เป็นดาวที่อยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยคือกิจธุระต่างๆของชาวราศีพฤษภเนี่ยมันต้องละเอียดรอบคอบแล้วมันต้องรอนะครับกว่าจะสำเร็จเนี่ยก็ยาวนานนิดนึงนะครับคราวนี้ดาวที่ทับลัคนาราศีพฤษภอยู่คือดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกเป็นบอสใหญ่แล้วนะครับ <laughs> เป็นบอสใหญ่ของความดีงามเป็นบอสใหญ่ของความสำเร็จ <laughs> ความมั่นคงนะครับอันนี้ถือว่าดีนะถือว่าดีนะครับ คราวนี้เรามาเจาะกันนะครับในดวงชะตาราศีพฤษภในเดือนธันวาคม 67 นะครับ เรื่องการงานของชาวราศีพฤษภนะครับดาวการงานยังเป็นลาภผลให้กับคุณได้อย่างต่อเนื่อง นะแต่ว่า มันต้องทำงานเยอะหน่อยนะครับต้องทำงานเยอะหน่อยนะครับชาวราศีพฤษภนะถ้าอยากจะให้มันมีความก้าวหน้านะครับหรือว่ามันมีอะไรที่มัน ค่อนข้างที่จะ สำเร็จได้ดั่งใจนะหรือว่าบางทีบางคนเนี่ยค้าขายใช่ไหมแล้วก็อยากจะได้ยอดใช่ไหม ค้าขายแล้วอยากจะได้ยอดอยากจะได้แบบ ออเดอร์ตามที่เราเนี่ยต้องการนะครับเราจะต้องทำให้มากกว่าปกตินะครับทำให้มากกว่าปกติแล้วก็บางทีอาจจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบเก่าๆเข้าสู่รูปแบบใหม่ๆเรื่องการงานเนี่ยนะครับอาจจะต้องยุติอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยจะเข้าท่าหรือว่ามันดูมันเซ็งแล้วนะครับมันเซ็งมันเบื่อมันเก่าและอะไรอย่างเงี้ยนะฮะรูปแบบเก่าๆอาจจะต้องยุตินะครับแล้วก็ริเริ่มสิ่งใหม่ นะครับ ดาวที่เกี่ยวกับสิ่งใหม่เนี่ยของราศีพฤษภเนี่ยก็คือดาวพุธดาวพุธเนี่ยเล็งลัคนาราศีอยู่ ก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะเริ่มจะมีสื่อต่างๆเนี่ยนะครับ มาให้คุณรู้แล้วว่าคุณควรจะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่สิ่งนั้นอย่างไรนะครับควรจะปรับปรุงอย่างไรในงานของตัวเองควรจะพัฒนาจุดไหนควรจะปรับเปลี่ยนแปลงจุดไหน นะครับ ถ้าคุณขายสินค้าสินค้าของคุณจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบจะต้องมีการ develop นะครับพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นไปนะแล้วมันถึงจะดีอย่าทำอะไรเก่าๆเดิมๆนะครับ ดาวประจำตัวเนี่ยในช่วงพฤศจิกายนเนี่ยเขาเป็นมหาจักรนะครับคือความสำเร็จแต่เป็นมหาจักรอยู่ในเรือนมรณะแสดงว่าเป็นความสำเร็จที่คุณต้องยุติอะไรบางอย่างแล้วเริ่มต้นบางอย่างเริ่มต้นสิ่งใหม่ คำว่ายุติแล้วเริ่มต้นอาจจะไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้อง เลิกจากงานเก่ายุติจากอาชีพเก่าไปเริ่มอาชีพใหม่อะไรเงี้ยไม่ได้หมายความอย่างนั้น 100% ถึงแม้ใครจะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบกำลังจะเปลี่ยนอาชีพอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้แต่สำหรับคนที่มีอาชีพที่ลงตัวแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอาชีพคุณแค่ปรับเปลี่ยนวิธีการ ปรับเปลี่ยนการนำเสนอปรับเปลี่ยนในเรื่องของเทคนิคในการทำงานบางอย่างก็จะช่วยให้เราทำงานได้อย่างสำเร็จมากขึ้นนะก้าวหน้านะครับง่ายมากขึ้นเห็นไหมก็จะมีวิธีการนะครับที่ในโหราศาสตร์เขาบอกเราได้นะครับ ในช่วงวันที่5เนี่ยนะครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะครับยกย้ายเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนสุภะนี่คือจังหวะที่ดีที่สุดในดวงชะตาของคุณในเดือนนี้เลยนะครับคุณจะมีเรื่องของการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานมีโชคด้านการงานใครค้าขายจะมีโชคด้านการค้าการขาย คุณจะได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ดีๆจะได้ไปอยู่ในสถานะที่ดีๆนะครับ โดดเด่นเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยในช่วงครึ่งเดือนแรกต้องบอกว่าเด่นมากนะครับ ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเด่นเรื่องชื่อเสียงการเป็นที่ยอมรับการเป็นที่รู้จักนะครับโดดเด่นมากเลยนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวเป็นเทวีโชคนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ก็เล็งลัคนาราศีด้วยนะครับ โดดเด่นจริงๆนะฮะแล้วก็ดาวพุธเนี่ยดาวปุตตะก็เล็งลัคนาราศีแสดงว่าคุณเนี่ยจะมีบทบาทในสิ่งใหม่หรือจะไปมีชื่อเสียงหรือว่าจะประสบความสำเร็จนะครับในงานใหม่ธุรกิจใหม่นะครับแวดวงใหม่ๆนะได้รับตำแหน่งใหม่นะนี่คือพฤษภนะโดดเด่นนะแล้วก็คนค้าขายเนี่ย ถ้ามี product ใหม่ๆขึ้นมาหรือคุณ develop จาก product เก่าๆนะครับมีการพัฒนาจาก product เก่าๆไอ้ product ตัวนั้นก็จะเป็น product ที่ขายดีนะขายดีนะอาจจะแซงหน้าตัวเก่าไปเลยก็ได้นะครับก็อันนี้คือจังหวะดีๆของคุณนะคนที่ทำการค้าการขายเพราะนั้นเรื่องของการงานนะครับเดือนธันวาคมนะค่อนข้างที่จะปรับตัวดีมากๆเลยนะครับนะพุ่งกระฉูด <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะครับใครที่ทำการค้าการขายหรือเป็นน้องๆเซลล์เนี่ยนะฮะที่กำลังดูเรื่องของยอดนะครับออเดอร์ต่างๆอะไรต่างๆนะครับคุณจะได้ยอดที่ได้ดั่งใจนะยอดที่ตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยจะได้ยอดตามนั้นเลยนะครับค่อนข้างดีครับราศีพฤษภนะครับ ต่อมาเรื่องของการเงินราศีพฤษภครับดาวการเงินเล็งลัคนาราศีนั่นคือดาวพุธนะครับเรื่องเงินเงินทองทองครับถามว่ารายจ่ายมีไหมมีครับเพราะดาวดวงนี้ไปตรีโกณกับดาวคู่ศัตรูอย่างพระราหูรายจ่ายมีอยู่แล้วครับบางคนอาจจะมี หนี้สินหรือการผ่อนชำระที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแต่รายได้ล่ะเป็นยังไงรายได้หาได้ครับ รายได้ก็หาได้นะครับคุณจะอาจจะเจอแบบ สิ่งดีๆที่ถ้าใครมีหุ้นส่วนนะหุ้นส่วนหรือ partner ทางธุรกิจเนี่ยนะครับหุ้นส่วนของคุณหรือ partner ของคุณเนี่ยจะค่อนข้างสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จะนำพาเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับทำให้คุณนั้นมีเงินมีทองนะมียอดขายที่มากขึ้นใช่ไหมค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ จะมีมิตรนะจะมีคนที่มาช่วยเหมือนช่วยคุณหาเงินนะอาจจะเป็นมิตรอาจจะเป็นบริวารนะอาจจะเป็นลูกน้องนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่ดีนะคุณจะมีทีมที่ดีนะครับจริงอยู่นะครับอาจจะมีเรื่องของการสื่อสารการสื่อความที่มันอาจจะไม่เข้าใจกันในช่วงแรกนะครับก็จะต้องปรับเปลี่ยนต้องปรับต้องพูดคุยกันนะแต่หลังจากปรับเปลี่ยนหลังจากพูดคุยกันไปแล้วนะก็จะได้ข้อยุติได้ข้อจุดลงตัวที่ค่อนข้างดีนะครับบริวารสนับสนุนดีนะครับการเงินนะถือว่าทายดีกันยาวๆเลยนะครับแต่ถามว่ามันมีเรื่องเสียเงินไหมมีนะครับราศีพฤษภเนี่ยนะมันมีเรื่องเสียเงินอยู่แล้วโดยเฉพาะช่วงปลายปีนะครับช่วงสิ้นปีจะเป็นช่วงที่คุณใช้จ่ายเงินเยอะ <laughs> ใช้จ่ายเงินเยอะนะครับแล้วก็ <coughs> อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย แล้วไปกับเรื่องที่แบบเช่น ซื้อของแพงนะครับ กินอาหารแพง <laughs> ซื้อเสื้อผ้าแพงไปเที่ยวแล้วจ่ายเงินเยอะอะไรแบบนี้มันจะเป็นการซื้อความสุขไปถ้าคุณไม่ซีเรียสถ้าคุณไม่มายเนี่ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะสบายๆก็เป็นเหมือนกับแบบไลฟ์สไตล์ของเราเป็นการท่องเที่ยวอะไรก็ว่าไปนะครับหมอแมนเองก็ลัคนาพฤษภนะครับก็ plan ปีใหม่ก็ plan จะไปเที่ยวแบบนู่นนี่นั่นเยอะเลยนะครับแล้วก็เดือนธันวาคมได้เป็นเดือนที่ใช้จ่ายเงินเยอะมากๆนะครับก็คือต้องมีซื้อแบบทรัพย์สินชิ้นใหญ่ด้วยอะไรแบบนี้นะครับใช้แบบโหเยอะมากๆเลย <laughs> นะครับก็ดูแล้วก็ตรงกับดวงดาวที่ปรากฏเลยนะครับนะก็ประมาณนั้นนะเรื่องเงินราศีพฤษภเนาะหาได้นะแต่ว่าใช้จ่ายเยอะอยู่นะครับ ต่อมาเรื่องของความรักครับความรักความสัมพันธ์เนาะก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้ราศีพฤษภเนี่ยความรักมันอาจจะไม่ค่อยจะสดใสสดชื่นสักเท่าไหร่นะครับคือ ดาวคู่ครองเนี่ยยังสถิตเป็นนิจหรือว่านิจจะซึ่งมันแปลว่าเสื่อมนะครับคือดาวดวงนี้เขาเสื่อม แสดงว่าบางทีที่เคยแบบจ๊ะจ๋ากันนะช่วงนี้ก็อาจจะ drop ลงไปอาจจะมีการพ่อแง่แม่งอนกันบ้างอาจจะมีเรื่องของลิ้นกับฟันกระทบกันบ้างนะครับอาจจะมี ความที่มันไม่ลงตัวนะครับนะคู่ของคุณเนี่ยนะครับก็อาจจะแบบนะมีขุดคุยเรื่องเก่าๆบ้างอะไรบ้าง <laughs> นะครับหรือว่า ก็จะมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ลงตัวนะครับจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับนะแต่นะยังโชคดีมากๆนะครับเพราะว่าราศีพฤษภเนี่ยมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยทับลัคนาราศีอยู่นะครับซึ่งเขาเป็นดาวที่เป็นเพื่อนเป็นมิตรนะครับ ให้ผลดีกับดาวอังคาร แล้วดาวอังคารเป็นดาวคู่ครองเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าพฤษภเนี่ยคนที่มีคู่แล้วเนี่ยนะครับจะมีบ้าง ในลักษณะพ่อแง่แม่งอนนะจะมีบ้างในลักษณะที่ว่ากระทบกระทั่งกันเหมือนลิ้นกับฟันนะครับมีลักษณะที่ว่าไม่ค่อยโรแมนติกไม่หวานแหววนะครับมีลักษณะที่ว่ามีขบกัดมีนะพูดกันบางทีอาจจะเหมือนมะนาวไม่มีน้ำนะเรื่องการเจรจา <laughs> นะวาจาต่างๆอาจจะไม่ได้นิ่มนวลนะครับก็จะมีแบบเหมือนเขาเรียกว่าขบกัดกันบ้างอะนะคนมีเป็นคู่อะเป็นคู่กันอะนะครับมันจะมีครับแต่ข้อดีก็คือ คุณไม่ได้ ถึงเกณฑ์ที่จะแตกหักแต่อย่างใดนะครับในดวงดาวเนี่ย หรือถ้าเกิดแตกหักก็จะเป็นการแตกหักหรือยุติ ภายใต้เหตุและผล นะครับต้องบอกอย่างนี้นะเพราะว่าพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเหตุผล ทับลัคนาราศีอยู่ อังคารเนี่ยโยกหน้า นะครับแต่ทั้งคู่เนี่ยคือเป็นดาวสติปัญญา แสดงว่าถึงมีปัญหา มีความไม่ลงรอยกันเนี่ยคุณก็ใช้เหตุผลใช้สติปัญญาพูดคุยกัน ลงเอยกันได้ นะ แต่ถ้าเกิดสำหรับบางคนความสัมพันธ์มันถึงทางตันแล้วมันต้องแยกต้องไปกันแล้วอ่ะต้องคนละทางแล้วอ่ะ มันก็จะแยกกันด้วยสติปัญญาความรอบคอบ การ พิจารณาแล้วรอบด้านแล้วว่าไปต่อไม่ได้นะครับก็ต้องแยกไปทุกอย่างมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้อารมณ์หรอกก็เป็นการใช้เรื่องของสติปัญญาเข้ามาควบคุมแล้วนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนคนโสดล่ะ ในเรื่องของความรักนะครับคนโสดนะครับ มีโอกาสที่จะพบเจอคนถูกใจพบเจอแบบเต็มไปหมดคนนั้นก็ชอบคนนี้ก็ชอบคนนั้นก็ถูกใจใช่ไหมมีโอกาสจะพบเจอนะครับแต่โอกาสจะลงเอยเนี่ยนะครับมันก็มีเหมือน ใกล้จะลงเอยแต่ว่ามันจะมีความชุ่มชื่นหัวใจอยู่นะนับตั้งแต่วันที่5เป็นต้นไปเนี่ย ดาวศุกร์จะเป็นเทวีโชคในเรือนสู่พระนะครับแล้วก็ดาวลักษณ์ใหม่เนี่ยยังเล็งดวงชะตา ดาวศุกร์ก็จะโยกกับดาวพุธด้วยซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุน้ำจะเจอคนถูกใจจะดูเหมือนความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปได้ดีนะครับแต่ว่าในช่วงปลายปีเนี่ย นะ เราอาจจะ มีเรื่องมี2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือ มีเกณฑ์ช้ำรักเลยคือเขาไม่เลือกเรานะครับเขาไม่เลือกเรานะครับ เขาอาจจะมีคนเข้ามา เยอะนะครับหรือเราอาจจะแบบอุ๊ยไปเจอภาพบาดตานะครับทำให้รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจนะครับดาวศุกร์จะไปทับกับดาวเสาร์ในวันที่30นะครับเป็นดาวคู่ช้ำรักนะ <laughs> ต้องบอกงี้นะครับ กรณีที่2ก็คือไม่ได้ช้ำรักนะครับแต่ว่าคุณจะต้อง กระเป๋าตังช้ำ <laughs> ไม่ได้ช้ำรักครับแต่ช้ำกระเป๋าตังครับคือต้องจ่ายเยอะต้องเปย์เยอะครับนะเพราะว่าช่วงปลายปีเนี่ยดาวศุกร์จะทับดาวเสาร์ก็เป็นดาวคู่เสียทรัพย์นะครับถือเงินสดไม่ได้เลยนะครับต้องจ่ายนะครับแล้วดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักนะครับความใคร่นะเรื่องของ กิเลสตัณหาเพราะฉะนั้นเมื่อดาวดวงนี้ไปเจอกับดาวเสาร์คุณจะต้องมีเรื่องจ่ายนะครับไปกับเรื่องของความรักความใคร่ความสัมพันธ์เห็นไหม มันก็จะล้อกัน แล้วก็ในดาวคู่ครองเนี่ยเป็นนิดคือเสื่อมเขาก็อาจจะแบบ เป็นสื่ออย่างหนึ่งที่ทำให้คุณต้องเสียสตังค์นะต้องบอกงี้นะ คุณจะเสียสตังค์เพราะคู่ เพราะเพศตรงข้ามอ่ะ <laughs> ปลายปีนะครับจริงๆก็ช่วง พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็น่าจะ มีอารมณ์แบบนั้นเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยจริงๆตั้งแต่วันที่5เนี่ย นะเกณฑ์การเสียสตุ้งสตังค์มันจะน้อยหน่อยมันจะไม่ค่อยเสียเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็มีนะมีเสียอยู่ถ้าเสียเพราะความรักนะเสียเพราะเพศตรงข้ามเนี่ยจะไปชัดเจนในช่วงปลายเดือนนะครับปลายปีนั่นแหละวันที่30นะครับก็ลองดูแล้วกันถ้าเกิดมันเป็นการเสียสตุ้งสตังค์ไปแต่เป็นการเหมือนกับแบบแลกมาด้วยความสุขความสบายใจนะ ก็หมอแมนก็คิดว่ามันน่าจะคุ้มแหละ <laughs> นะครับประมาณนั้นเนาะเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของความรักนะครับล้อกันไปเลยนะการเงินการงานการเงินความรักนะครับนะพูดกันเป็นเรื่องเดียวกันไปเลยนะครับประมาณนั้นประมาณนั้น ต่อมาเนี่ยเรื่องของสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุนะครับสุขภาพและอุบัติเหตุเนี่ยราศีพฤษภเนี่ยช่วงนี้บอกเลยว่า น่าจะเป็นราศีที่แบบออกแนวซุ่มซ่ามนะ <laughs> บางทีเนี่ยเดินเตะขอบโต๊ะขอบตู้ขอบเตียงชนนั่นชนนี่นะมีเรื่องฟกช้ำดำเขียวบางคนกัดปากตัวเองกัดกระพุ้งแก้มตัวเองนะครับหรือบางคนเนี่ยขับขี่ยวดยานนะครับก็มีอาการที่ว่าขูดขีดเฉียวชนนะมีปัญหานะครับปีนฟุตบาทบ้างนะเบียดล้อเบียดฟุตบาทบ้างอะไรบ้างนะมันจะมีอย่างเงี้ยนะครับก็แก๊กแก๊กตลอดเวลานะครับดาวอังคารโยกหน้านะเสื่อมนะเป็นนิดนะครับแล้วก็โยกกับมฤตยูด้วยดาวอังคารมฤตยูเนี่ยมันเป็นดาวอุบัติเหตุนะมันเป็นดาวที่เขาเรียกว่า อุบัติเหตุเนี่ยตั้งแต่เล็กๆน้อยๆเป็นต้นไปเลย <laughs> เดินไปไหนมาไหนเนี่ยบางทีก็เตะแบบขอบโต๊ะขอบเตียงเนี่ยโอ้โหเนี่ยหมอแมนเนี่ยประจำเลยนะครับเดิน เตียงในห้องนอนเนี่ยนะครับร้อยวันพันปีเดินไม่เคยเตะนะครับนะพอช่วงเนี่ย เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาพออังคารย้ายอังคารโคจรเป็นนิดเนี่ยเสื่อมเนี่ย เดินเตะไปประมาณไม่ต่ำกว่า5รอบแล้วอะนะครับโอ้โหแล้วเตะขอบเตียงเนี่ยมันทรมานมากนะ <laughs> มันเจ็บสุดๆเลย นะครับนั่งกินข้าวเนี่ยขาแข้งเรายกขึ้นมาเอาไปกระแทกขาโต๊ะมั่งนะครับไปกระแทกขอบเก้าอี้มั่งอะไรเงี้ยโอ้โหมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับนะวุ่นวายนะชีวิต <laughs> ก็เป็นลักษณะนี้กันระมัดระวังกันหน่อยนะครับแต่ในข้อดีก็คือว่าถ้าคุณมีเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าข้อดีแล้วมันเหมือนกับฟาดเคราะห์ไปนะครับวันก่อนเนี่ยหมอแม่เนี่ยเผลอกัดกระพุ้งแก้มตัวเองนะเผลอกัดกินข้าวแล้วก็เผลอกัดกระพุ้งแก้มตัวเองกัดแรงมากนะจนกัดจนแบบเนื้อผิวหนังข้างนอกมันขาดออกมาเลยนะครับโอ้โหเลือดนี่ท่วมเลยนะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะก็ฝากให้ ชาวราศีพฤษภนะหรือลัคนาพฤษภเนี่ยระมัดระวังในเรื่องพวกนี้นะครับแล้วมีสติละกันในการทำอะไรเนาะ <laughs> อย่าทำอะไรแบบเผลอๆเงี้ยนะเผลอๆเนี่ยมันจะเจ็บตัวมันจะมีเรื่องเจ็บตัวนะครับ ประมาณนี้นะส่วนสุขภาพเนี่ยนะโดยภาพรวมแล้วนะครับในช่วงสักต้นเดือนเนี่ยระวังเรื่องคอระวังเรื่องพวกเสมหะระวังเรื่องแบบเป็นหวัดเป็นอะไรพวกนี้นะครับของเหลวในลำคอระบบทางเดินหายใจนะครับนะก็ เอาจริงสุขภาพราศีพฤษภว่ากันยาวๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูทับคุณอีกประมาณ5ปีกว่าๆนะครับดาวมฤตยูมันเป็นดาวความเจ็บป่วยอยู่แล้วเนาะ ทับลัคนาราศีเราเนี่ยนะนู่นเลยถึงปี72มั้งถ้าจำไม่ปี72นะครับเพราะนั้นก็ว่ากันยาวๆนะปีนี้67เนาะ ตีซะเดี๋ยวจะหมด67แล้วไปนับ68เลยก็ได้68 69 70 71 72เห็นไหม5ปีนะครับ5ปีอ่ะ <laughs> ดาวเจ็บป่วยมันทับนะ5ปีนะครับมันจะมีอาการนะมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ดาวที่จรไปแต่ละเดือนเนาะแต่ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของคอนะครับเรื่องของคออักเสบคอแหบคอแห้งคอเจ็บนะครับเรื่องของการเป็นหวัดอะไรต่างๆกระเพาะลำไส้บางทีอาจจะปวดท้องบางทีเป็นโรคกระเพาะมั่งนู่นนี่นั่นก็มีบ้างนะครับนะแต่เล็กๆน้อยๆไม่รุนแรง นะประมาณนี้นี่คือสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุนะครับต่อมาเนี่ยเรื่องของโชคลาภนะเรื่องโชคลาภนะครับโชคลาภเนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยวันที่1เนี่ยก็ต้องบอกว่า พอที่จะมีลุ้นนะ พอที่จะมีลุ้นพอที่จะได้ลุ้นนะครับ ดาวโชคลาภเนี่ยโชคลาภใหญ่นะดาวใหญ่ทับลัคนาราศีก็คือดาวพฤหัสเสียอย่างเดียวดาวดวงนี้เขาโคจรถอยหลังนะครับก็เลยกำลังเนี่ยไม่ค่อยมากแต่ดาวอีกดวงนึงเนี่ยดาวโชคลาภเล็กเนี่ยเล็งลัคนาราศีนั่นคือดาวพุธนะครับปรากฏว่าในช่วงวันนั้นเนี่ยที่สลากออกเนี่ยดาวพุธเนี่ยค่อนข้างอยู่ในคุณภาพที่ดีด้วยนะครับก็เลยทำให้ราศีพฤษภเนี่ยมีลุ้น มีลุ้นเรื่องโชคลาภในวันที่1ธันวาคมนะครับ หลังจากนั้นวันที่16ล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลังจากนั้นวันที่16นะครับดาวพุธเองเขาก็ยังอยู่นะครับเขาไม่ได้ย้ายไปไหนนะเขาจะย้ายนู่นแล้วครับนะ2มกราคมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวโชคลาภตรงนี้ก็ยังอยู่ดาวพฤหัสเองก็ยังอยู่นะครับแถมก็ ต้องบอกว่า มันยังถอยหลังอยู่แหละแต่ก็ยังมีเกณฑ์ที่มันเหมือนดีขึ้นหน่อยนะครับ <laughs> ก็ถือว่าได้ลุ้นเนี่ยในระดับที่ใกล้เคียงกับวันที่1นะใกล้เคียงกับวันที่1นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะเอาในคลิป โชคลาภของวันที่16เนาะค่อยไปลุ้นไปเจาะเอานะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยช่วงปลายเดือนนะหรือว่าปลายปีเนี่ยนะที่สลากออกเนี่ย30หรือ31นะประมาณนั้นนะครับ ก็ยังได้ลุ้นอยู่อีกพฤษภได้ลุ้นทั้งเดือนนะครับและแถมจะดีกว่าวันที่1นะเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยช่วงนั้นเนี่ย สถิต เป็น เทวีโชคในช่วงวันที่16นะแล้วสถิตเป็นอุจจาวิราชนะครับในช่วงปลายปีนะครับแต่ว่าในช่วง วันที่16เนี่ยจะเด่นที่สุด บอกงี้16จะเด่นที่สุดส่วนช่วงปลายปีเนี่ยวันที่30 31เนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยไปทับกับดาวเสาร์มันอาจจะ ถูกนะแต่ว่าต้องซ่อม ถูกแล้วมันไม่ cover อ่ะอาจจะถูกได้เงินมาสัก 4,000 แต่คุณซื้อไป 5,000 อย่างเงี้ยมันยังขาดอยู่นะเข้าใจอารมณ์เนาะจะต้องบอกกันนะครับแต่จุดที่ได้ลุ้นมากที่สุดก็คืองวดวันที่16นะของเดือนธันวาคม นะครับนี่ก็คือเรื่องของโชคลาภเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในคลิปที่เจาะในแต่ละงวดก็แล้วกันจะละเอียดกว่านะครับเอาละครับ นี่ก็คือทั้งหมดของดวงชะตาราศีพฤษภในเดือนธันวาคมครับส่งท้ายปี67กันเลยนะครับหากชื่นชอบหากเห็นว่ามีประโยชน์ก็หมอแมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ